วันนี้นะคะ เดินมาเจอดอกไม้สีม่วงนะคะ วันนี้กลิ่นหอม กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมลอยตามลมนะคะ สวยมาก ให้ดูนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้นกเกาะกิ่งไม้อยู่เราไม่เห็น แล้วทีเนี้ยเราเดินเข้ามาจะถ่าย จะถ่ายดอกไม้เนาะ นกตกใจ บินไปพรึบเลย ขอโทษ เขาไม่ได้ตั้งใจ เขาไม่เห็นนะคะ เออ นกก็บินเกาะไป เออ บินไปเกาะ บินไปเกาะบนโคมไฟ เห็น เห็นคนเขาตกใจไง เออ ปกติเขาก็ไม่ได้กลัวคนขนาดนั้นนะคะ นกที่นี่ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ แต่เป็นบางชนิดนะ บางชนิดก็กลัวคน บางชนิดก็ไม่กลัวนะคะ แต่ดอกไม้สวยมาก เนี่ย ดอกดกมากเลย สวยเนาะ อยากเอาไปปลูกอีกแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันมีเมล็ดหรือเปล่านะ มันมีเม็ดไหม เออ ถ้ามีเม็ดก็ แต่ประเทศไทยมันเป็นเมือง เมืองร้อนอะเนาะ ไม่รู้ว่า ว่าดอกไม้ชนิดนี้จะ จะงอกหรือเปล่า จะโตหรือเปล่า ปลูกอะปลูกได้ แต่จะงอกหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าดินก็คนละอย่าง อากาศก็คนละอย่างนะคะ แต่ดอกไม้ชนิดนี้จะบานเฉพาะหน้าร้อนนะคะ ถ้าเป็นหน้าหนาวนางก็จะใบร่วงแล้วก็จะจำศีลนะคะ ก็คือใบร่วงเหมือน เหมือนตายเลย แต่ไม่ตายนะคะ พอหน้าร้อนนางก็จะผลิใบผลิดอกออกมาใหม่นะคะ เป็นปกติของธรรมชาตินะคะ สวยเนาะ สวยมากเลย หอมมากด้วย หอมสดชื่น หอมอ่อนๆนะคะ